สวัสดีครับผม ในที่สุดก็มาถึง part ที่ หก ของคลิปแนะนำการเก็บเลเวล Monk Combo กันแล้ว ถ้าอยากจะให้เข้าใจง่ายขึ้นก็ ให้เปิด กระทู้เปลี่ยนอาชีพของของเว็บบอร์ดดูนะครับ จะได้เข้าใจง่าย ขั้นตอนแรกสุดที่มาถึงที่เนี่ยครับ เราต้องเดินไปหา เอ็น พี ซี ที่เป็นเจ้าสำนัก ซึ่ง เอ็น พี ซี ตัวนี้ก็จะบ่นเรานิดนึง ให้เราคุยแล้วเราก็เลือกข้อสอง เอ็น พี ซี จะบอกให้เรา เดินทางไปหา บาทหลวงอีกคนนึง ซึ่งบาทหลวงคนเนี้ยเป็น เอ็น พี ซี ที่ จะให้เราไปหาของมา จริงๆวัตถุประสงค์ของการทำคลิปเนี้ยเพื่อ ช่วยเหลือผู้เล่น ที่ติดอยู่ระหว่างขั้นตอนที่สามเป็นต้นไปนะครับ ของเปลี่ยนการเปลี่ยนอาชีพมั้งเนี่ย จะว่ายากก็ไม่ยาก จะว่าง่ายก็ไม่ง่ายนะครับ แต่มันเสียเวลาเฉยๆ เป็นอาชีพที่เล่นสนุกครับผม แต่ว่าเปลี่ยนอาชีพยากหน่อยนึง ขั้นตอนต่อมาก็คือให้เราตรงไปยัง นี่ครับ โบสถ์บริเวณขวาล่างสุดเลย เข้าไปในนี้แล้วจะเจอ เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี นี้เราจะต้องคุย คุยไปสักพักหนึ่งแล้ว เอ็น พี ซี จะบอกว่าเราให้ให้เราหาของอะไรนะครับ ซึ่งจะมีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนั่งอยู่เต็มเลย เราจะเลือกซื้อหรือเราจะไปหาเองก็ได้ โดยที่เมื่อหาเองเสร็จแล้วก็ให้คุยกับ เอ็น พี ซี อ่า Acolyte Training ตรงตรงโบสถ์นะครับ ตอนที่เรามาที่นี่ ก็จะมาโผล่ที่ที่เปลี่ยนอาชีพนี้ทันทีเหมือนเดิม เราก็กลับมาส่ง quest พอส่ง item quest เสร็จปุ๊บ เอ็น พี ซี ตัวเนี้ยจะให้เรา ไปหาแม่ชีที่อยู่ในสุสาน ขั้นตอนต่อไปที่สุสานก็คือแม่ชีจะให้เราท่องบทสวด ถึงจุดนี้ครับ ถ้าเกิดว่าอยากให้ชัวร์ก็ พับจอ พับจอไปเปิด Notepad ทิ้งไว้ หรือเปิดโปรแกรมอะไรก็ได้ที่มัน ที่มันพิมพ์ไว้ได้อะครับ ของผมเลือก Notepad มันง่ายดี พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บก็ คุยกับ เอ็น พี ซี เพื่อเริ่มจด บทสวดนะครับ อันนี้ผมเคยคุยไปแล้ว ก็เลยจะมันจะตอบตอบบทสวดมาทันที แต่ถ้าเป็นคนที่ยังไม่เคย ก็จะคุยกับเรานิดหน่อย แล้วก็จะบอกให้เราตอบว่าแน่นอนนะครับ พอหลังจากแน่นอนนี่แหละ ก็คือต้องจดละ อ่า จะเริ่มจดกันเลยนะ สำหรับพระเจ้า ทำให้ชื่อเสียง มองเช่น ผู้ลงทันแทน ตัวแทนของ สิ่งที่เรา ของผู้ขัดขืน ร่างกายเน่าเปื่อย ร่างกายที่ไร้ประโยชน์ จะชำระล้าง อ่า จบแล้ว ทีนี้ก็ ย้อนดูนะครับ สำหรับพระเจ้า ทำให้ชื่อเสียง มังเช่น ผู้ลงทัน ตัวแทนของ สิ่งที่เราทำ ของผู้ขัดขืน ร่างเน่าเปื่อย ร่างกายที่ไร้ประโยชน์ จะชำระล้าง อ่า ครบแล้ว เอ็น พี ซี จะปรับเปลี่ยนการไหลไหลเวียนเลือดของเรานะครับ ขั้นต่อไปก็ต้องไปหา บาทหลวงอีกท่านหนึ่ง อยู่บริเวณล่างซ้ายของแผนที่ ไม่สิ กลางซ้ายครับผม อ่า บริเวณกลางซ้าย เดินไปไม่ไกลครับ สักพักหนึ่งก็ถึงละ อ่า อ่า นี่เลย คุยเสร็จแล้ว ขออภัยก่อนเลย แล้วก็ นี่ครับ ตอบข้อแรก เสร็จแล้วจะถามว่า นางทำอะไร เราก็ตอบว่า ข้าจดจำคำสั่งสอน เสร็จแล้วก็ เปลี่ยนการไหลเวียนเลือดไปสู่ขั้นแรก อ่า ตรงนี้เป็นขั้นตอนสำคัญเหมือนกัน ส่วนใหญ่คนเลือกเก็บเห็ดนะครับ มันง่ายกว่าวิ่งมาราธอนเยอะเลย ถ้าวิ่งมาราธอนปุ๊บ ถ้าเราตกกับดักต้องวิ่งรอบนั้นใหม่นะครับ เสียเวลามาก เก็บเห็ดก็เสียเวลาเหมือนกัน แต่มันชัวร์กว่าครับผม เอาเก็บเห็ดนะครับ อ่า พอพูดถึงเก็บเห็ดแล้ว จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายเห็ดเหมือนกัน ซึ่งเห็ดพวกเนี้ยมันเป็นเห็ด ไอ ดี เดียวกับเห็ดที่ใช้เปลี่ยนขโมยนะครับ ดังนั้นถ้ามีพ่อค้าแม่ค้ามาขายเห็ดก็มันก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าค่อนข้างแพง ถ้ารีบก็ซื้อก็ได้ถ้ามีเงินเหลือ แต่ถ้าไม่มีเงินหรือว่าอยากประหยัดก็ทำตามขั้นตอนดีกว่าครับ <coughs> อ่า สถานที่ที่ใช้ทดสอบเก็บเห็ดก็คือ เราต้องมาคุยกับ เอ็น พี ซี ผู้หญิงคนนี้ก่อนนะครับ จากบริเวณซ้ายอ้อมมาคุยกับ เอ็น พี ซี มั้งผู้หญิงที่เฝ้าหน้าประตู แล้วตอบใช่แล้ว ไม่งั้น เอ็น พี ซี ข้างในมันจะไม่คุยด้วยนะครับ ต้องคุยกับคนนี้ก่อน พอเข้ามาในโรงฝึกแล้วก็เราจะเจอรุ่นพี่คนแรก อ่า เราก็กดเลือกเก็บเห็ด นี่เลยครับ ห้องเก็บเห็ดมาถึงแล้ว มันจะมีเห็ดพวกเนี้ยเกิดขึ้นอยู่ตามแผนที่นี้ ต้องระวังตัวนี้ด้วยเพราะมันอมของได้ อ่า ก็เป็นแมงสาบนะครับ วิธีเช็คว่าเราพร้อมจะส่ง quest หรือยังให้กลับมาคุย เอ็น พี ซี ตัวนี้ อ่า ถ้าเกิดว่า เอ็น พี ซี ตัวเนี้ยบอกว่าโอ้คะแนนครบแล้วเราก็ถึงจะผ่าน คนอื่นที่อยู่ในนี้สามารถรูดเห็ดของเราได้ด้วย ดังนั้นให้เราระมัดระวังให้ดี อย่างแรกสุดเลยคือเวลาเดินเก็บเห็ดเนี่ย ให้เราเก็บเห็ดที่อยู่ตรงกลางถนนก่อน แล้วทีเนี้ยถึงค่อยเลื่อนเมาส์หาเห็ดที่อยู่ตาม อ่า ไหลทางนะครับ ส่วนมากเขาจะไม่ตีเห็ดตรงไหลทาง เพราะไม่รู้ไม่เห็นหรือเปล่า แต่จริงๆมันมีในป่าอย่างเงี้ยเยอะมาก ทุกคนก็ไล่ตีแต่เห็ดที่มันเห็นชัดๆเนาะ ก็ให้เราทุบนะครับ จนกว่าจะได้เห็ดเด้งออกมา อย่างตัวนี้ก็คือ สาม คะแนน ถ้าเป็น Orange แล้วเป็นเน็ตนะครับ แต่ถ้าเป็นกูอี้มันจะได้ หนึ่ง คะแนน สำหรับคนที่มาถึงขั้นตอนนี้แนะนำให้ใช้ยาเร่งเหลืองนะครับ จะได้ทุบไวขึ้น ถ้าใครไม่มีหมวกงู ให้ทุบด้วยมือเปล่า จะเร็วสุด แต่ถ้าเกิดว่ามีหมวกงู อ่า ถ้ามีหมวกงูแล้ว เราไม่ใส่อาวุธมันจะไม่เบิ้ลนะครับ มันก็มีผลเทียบเท่ากับคนที่ไม่มีหมวกงูเลย ก็ให้เราเลือกใส่อาวุธ ถึงแม้จะตีช้าลงแต่มันมีโอกาสตีเบิ้ลสองครั้ง มันก็จะเร็วกว่ากันนะครับ เร็วกว่า เร็วกว่าถอดเอามือเปล่าทุบนะครับ อ่า อ่า อย่างนี้เป็นต้น นี้ได้สองอย่างเลย ก็เท่ากับว่าได้สี่แต้ม คำถามต่อไป ใช้เห็ดกี่แต้มในการเปลี่ยน อ่า ผมได้เตรียมเห็ดมาไว้แล้ว นี่คือเห็ดเน็ต ก็คือ เห็ดสามคะแนนนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะทดสอบที่ร้อยคะแนนก่อน ก็คือ อันนี้ ชึบ เก้าสิบ โอ้ ไม่ใช่นี่ อ่า ถ้าสามสิบสามมันก็จะได้เก้าสิบเก้านะครับ ตอนนี้คือร้อยสามแต้ม ทดสอบคุย อ่า แสดงว่าร้อยสามแต้มยังไม่ได้นะครับ ทีนี้ทดสอบที่ ร้อยยี่สิบแต้มครับผม เราใช้เห็ดหนึ่งชนิด ปรากฏว่า เอ็น พี ซี ไม่ยอม ไม่ยอมให้เราเปลี่ยนครับผม อ่า อันนี้คือที่เพื่อนผมแจ้งมาว่า ถ้ามีเห็ดชนิดเดียว เอ็น พี ซี จะไม่ให้เราเปลี่ยน ก็คงจะเป็นแบบนั้นนะครับ ทีนี้ผมจะทดลองที่ เห็ด อ่า ร้อยคะแนนนิดๆ แบบมีสองชนิดนะครับ อ่า เก้าสิบเก้าแต้ม กลายเป็นหนึ่งร้อยเอ็ดนะครับ ลองดูสองชนิด อ้าว สรุปว่าร้อยแต้ม ถ้ามีสองชนิดถึงจะได้ร้อยแต้ม ไม่สิครับ คือถ้าเกินหนึ่งร้อยแต้มและมีเห็ดสองชนิดถึงจะให้เปลี่ยนครับผม บทสรุปก็คือตามนี้ อันนี้คือจบการเปลี่ยนอาชีพมั้งครึ่งแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะ บอกครึ่งหลังในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ